สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมารีวิวรถคอกซิ่งเพลาลอยอีกแล้วค่ะ เป็นรถ TOYOTA REVO Single Cab นะคะ เครื่อง 2.4 ปี 2021 ค่ะ เป็นปีใหม่ไม่น้อยมากเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 30,000 ค่ะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เหมือนได้ป้ายแดงมาขับเล่น ๆ เลยค่ะ เรามาดูโฉมหน้าน้องกันเลยค่ะ ว่าจะเหมือนที่คุยกันไว้ไหมคะ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำหน้าไม้หน้าหมูป่า มาพร้อมกับไฟหน้าดวงใสดวงโตเลยค่ะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กเวลนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ยางปี 2022 ขอบ 18 ค่ะ สีรถนะคะจะเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เวลวับทั้งคันเลยค่ะ มาชมคอกรั้วกันค่ะ คอกรั้วของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าความสูงตามมาตรฐานเลยนะคะ อยู่ที่2เมตร10ค่ะ เป็นคอกรั้วแป๊บน้ำเงินอย่างดีนะคะ ด้านข้างนะคะ เรามีการเซมเลตมาให้เพื่อความแข็งแรงและความทนทานค่ะด้านล่างนี้นะคะเป็นล้อคู่หลังนะคะล้อมิชลินนะคะยางปี 2022 เลยค่ะ เป็นล้อกระทะแบบนี้เลยค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง 5 ตันเลยค่ะ เรามาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นเราจะมีซิปไม้2ชั้นเลยนะคะ เพื่อความ แข็งแรงและทนทานและป้องกันปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ช่วงล่างนะคะจะเป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็กตกแต่งมาให้นะคะสำหรับสายซิ่งสายวัยรุ่นกันนะคะ ที่ท่านใดนะคะที่ชอบแต่งรถนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องไปตกแต่งให้มันเปลืองตังค์แล้วนะคะ เราตกแต่งมาให้พร้อมใช้งานกันเลยค่ะ เรามาดูช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างนี้นะคะ บอกเลยว่าเรา มีแหนบให้ถึง 13 แผ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาเหล็กตองเตงนะคะ เราจัดมาให้ครบเลยค่ะ เรามาชมสภาพภายในรถกันค่ะ เริ่มจากเบาะหนังสีดำนะคะ สะอาดสะอ้านมากนะคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะสำหรับเบาะสีดำ ตรงนี้เป็นหน้าจอค่ะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกภาษานะคะ กดระบบสัมผัสยังดีอยู่นะคะ ระบบ A นะคะ ปรับได้ปกติเลยค่ะ เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ เกียร์ธรรมดาเลยค่ะ ถัดมาตรงนี้เป็นพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ สวยมากสะอาดมากนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลย มาดูไมล์กันค่ะนำเหนือมากเลยไมล์35,148 กิโล โคตรน้อยเหมือนซื้อมาตั้งไว้เฉยๆเลยค่ะ เหมือนได้รถใหม่ไปเลยค่ะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ เรามาดูตรงนี้กันค่ะ ตรง น้องเฟิร์นให้ดูเม็ดอาร์ตนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีครบทุกจุดนะคะ รับประกันว่าไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ ทางร้านเราคัดสรรรถคุณภาพเกรด AAA มาทุกคันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ TOYOTA REVO Single Cab คันนี้นะคะ ราคาเพียง 539,000 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยกหูมาเลยค่ะ 24427 ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าหากท่านใดที่ต้องการรถไปพร้อมวิ่งงานเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถคันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ